สวัสดีครับ ตี๋เล็กสายมันครับมาตามต่อครับจากคลิปที่แล้ว อยู่กับเจ้าฮีโน่ เมกาครับ หัวลากกันซีคันนี้ ที่ว่าขายครับ มาฟังเสียงเครื่องเพราะๆกันหน่อย เครื่อง เจ โอ แปด ซี สองร้อยสิบแรงม้า เสียงเพราะๆครับ คันนี้ เจ้าของเขาจะขาย ขายไปตามสภาพนี้เลยครับ เป็นหัวลากกันซียาว แบบนี้เลย ในราคา หกแสนบาทถ้วน ก็ โทรศัพท์เข้ามาสอบถาม ติดต่อ พูดคุยกันได้ครับ เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สี่หก สี่หกเก้าครับ
สี่หกเก้า
หนึ่งหนึ่งสามเก้าครับ
หนึ่งหนึ่งสามเก้า ครับผม ศูนย์เก้าสาม สี่หกเก้า หนึ่งหนึ่งสามเก้า ใครสนใจครับ หัวลากกันซีครับ สวยๆแบบนี้ก็ โทรกันเข้ามา สอบถามกัน ท่านใดที่มองหา หารถ ดีๆไปใช้งานสักคันครับ นี่เลย
โอ้ยแห้งเครื่องจวดเพิ่น
เครื่องนิ่มเลย สวยงามครับ
ราคาหกสิบเฮ็ดสีให้พร้อมเลยครับแต่งใส่ชุดแก้ม
ทำอะไรให้บ้างนะ
ใส่คัน ไอ้ราคาหกสิบนี่คือใส่แก้มเลดครับ
หกสิบ
อืมครอบกระจก
มีแก้มเลดมี
ดาวไฟครับเฮ็ด
ชุดแต่ง
ครับ
อ่า มีชุดแต่งไว้พูดง่ายๆ
กันส้นครับแล้วก็เฮ็ดสีหัวให้พร้อมราคา
อ๋อ
ต้องการสีใดบอกเลยครับ
ทำสีหัวใหม่ด้วย
แม่นครับราคาหกสิบเดี๋ยวผมเฮ็ดสีหัวให้ใหม่เลยครับ
เออ หกสิบนี่ทำสีหัวให้ใหม่ครับ พร้อมชุดแต่ง ตัวนี้ก็มาคุยกัน
เข้ามาเว้ากันได้ครับ
ตัวไหนที่อยากจะได้อยากจะโดนผู้จัดการเขาจัดให้แน่นอน
หมู่บ่หมู่นี่ก็หุ้มใหม่ๆหมดแล้วครับหมู่ชุดบ่ชุดหยัง
นี่ภายใน
เฮ็ดให้ใหม่นะครับ
เสียงนิ่มดีเหลือเกิน สภาพสดใหม่ครับ สดเหลือเกิน
น้ำ น้ำเย็นๆนั่นครับอย่า
เอาวางหัวหน่อยดิ
ได้ได้ครับ
วางหัวดูดีๆหน่อยดิวางหัวแล้วจำไหมครับ นอกในไม่มีผุเลย สภาพสดสวย แอร์เย็นฉ่ำครับ โอ้โห
มีแอร์เดิมเลยเด้อเสี่ย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เย็นฉ่ำแล้ว
บ่
โอ้โห
มามาสภาพนี้แอร์บ่ได้บ่ได้เฮ็ดหยังเลยครับ
เออ
เนี่ยสภาพเหมือนเดิมครับแต่ว่ากันมาเอาแบบนี้เดี๋ยวเฮ็ดแอร์เฮ็ดหยังให้พร้อม
อ่ะ ก็ตามนั้นเนาะ
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์ติดต่ออีกรอบหนึ่งสิ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สี่ สี่หกเก้า
สี่หกเก้า
หนึ่งหนึ่งสามเก้า
หนึ่งหนึ่งสามเก้า ครับ โทรเข้ามาสอบถามกันได้
โทรมาได้เลยครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผม
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
มีอยู่สองคันเดี๋ยวสิพาเสี่ยตี๋ไปเบิ่งอีกคันหนึ่ง
อ๋อ มีสองคัน
อ่าเดี๋ยวอันนี้ขายได้ปุ๊บเดี๋ยวผมจะเอามาเรื่อยๆครับเออเอามาให้ให้เบิ่งให้พี่น้องให้เบิ่ง
อืม ครับผมโอเค
เออไปมักกับเขาเบิ่งนี่นะครับ
หัวลากคันซีครับ น้องที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ เอ้า ขับให้ดูหน่อยสิ ขับให้ดูหน่อยสิ
ได้เลยเสีย
โอ้ มีดีฟโชว์ด้วย
เออสุดยอดแล้วโอ้แห้งครับ สุดยอดเลย บืนยางโยเลยครับว่าไงนี่
อ่า
บืนยางโยเลย
สุดยอดสุดยอด หัวละคันซีครับ ฮีโน่เมกา ตัวนี้จะเป็นหัวกว้างครับ สำหรับคันนี้
โอ้สุดยอดเลยมั้ง คนที่เป็น เอฟ ซี เสียตีแล้วนี่ค่อยบืนเลย
อืม อ่ะ โอเคครับผมก็ตามนั้นแหละครับ
ครับ
สนใจก็มาดูรถได้รถอยู่ที่บ้านยางน้ำอ้อมครับตำบลยะวึกอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ สวยๆเลยตาม รูปตามภาพตามสายตา มาดูให้ดู มาดูให้เห็นกับตาครับ ราคานี้ หกสิบ